ปรบมือให้โค้ชชาร์ปโค้ชเปลี่ยนพลังสุข
ถ่ายรูปไว้ด้วยนะชับต้องบอกว่าสถาบันนี้เป็นสถาบันที่ชับอบอุ่นหัวใจเสมอที่ได้กลับมานะคะ คือเป็นบ้านหลังสำคัญของชับชับจำได้ไม่เคยลืมเลยนะคะว่าชับเดี๋ยวบางท่านไม่รู้จักชับเดี๋ยวชับถอยหลังแป๊บหนึ่งคือชับเคยเป็นผู้บริหารชับเรียนจบบัญชีจุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะแล้วก็
เป็นไงล่ะ
MBA ธรรมศาสตร์แล้วก็ชับก็ตามหาความสำเร็จเพราะว่าตอนนั้นที่บ้านคุณแม่เลี้ยงลูก7คนหน้าที่เราคือทำยังไงก็ได้ให้แม่สบายนึกออกใช่ไหมคะเพียงชับก็ตั้งหลักโดยที่ฉันต้องสำเร็จไว้ก่อนเพื่อให้บ้านมั่นคงทีนี้ก็ทำงานทำงานทำงานจนชับว่าอายุ42นะชับ42 43นี่เป็นพีคสุดแล้วเพราะว่าชับได้รับตำแหน่งเป็นกรรมการของ AIS ด้วยปกติชับไม่เคยเปิดเผยตัวนะคะแต่ว่าในที่สุดชับคิดว่าเพื่อให้หนังสือเล่มนี้มี credential ว่าผู้เขียนแบบว่าไม่ได้เขียนไปเรื่อยเปื่อยนะเราเลยต้องบอกประวัติของตัวเองนิดนึงแต่สุดท้ายชับก็ไม่สบายนะคะป่วยเพราะว่าเราไม่รู้วิชาความสุขค่ะ วันนี้พอชับป่วยวันนั้นเป็นวันที่ต้องตัดสินใจระหว่างชีวิตกับงานชับก็ต้องเลือกชีวิตนะคะชับใช้ชีวิตโดยย้ายไปอยู่ข้างภูเขาแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปเป็นพันต้นนะคะตอนนั้นยังไม่ได้รักต้นไม้แต่ปลูก คือไม่ได้รักมากแต่ก็ปลูกไว้นะเราต้องการสีเขียวหลังจากนั้นเหมือนโชคชะตาพัดพานะคะแล้วก็ชับก็เดินเส้นทางสายโค้ชนะจริงๆชับเริ่มที่ของสำนักอาจารย์จิมมี่เดอะโค้ชพอชับเรียนไปกลางทาง มันมี message บาง message ว่าเส้นทางนี้เราไม่สามารถช่วยผู้ป่วยซึมเศร้าได้มันทำให้ชับเลยต้องเลี้ยวนึกออกใช่ไหมคะณวันนั้นมันมี message บาง message เพราะว่าชับมี mission ว่ามันต้องมีหนทางในการที่ช่วยผู้ป่วยซึมเศร้าเพราะว่าฉันมีเพื่อนบางคนที่ฆ่าตัวตายนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็น inspiration มีหลายๆอย่างนะแล้วก็ในที่สุดชับก็เลยเดินเข้าสำนักของอาจารย์วาสนะคะโค้ชวาสซึ่งก็ในหนังสือชับเขียนไว้ชัดนะคะมีผู้อ่านบางท่านบอกเลยว่าอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วมีความสุขเพราะว่าเขารักครูของเขาทุกคน นึกออกใช่ไหมคะมันเป็นจิตวิญญาณ แล้วก็ชับก็บอกเลยว่าถ้าไม่มีโค้ชวาสก็ไม่มีโรงเรียนใต้ต้นไม้ในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านบ่มเพาะให้เรารู้ NLP และเพราะว่าโจทย์ชัดๆเมื่อเรารู้ความฝันรู้เจตจำนงชับเพิ่งมารู้ทีหลังว่ามันคือ desire และมันกลายเป็น burning desire นึกออกใช่ไหมคะมันถึงทำเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆอาจารย์ปู่เนี่ยก็คือวันนี้ถึงแม้ฉันไม่ได้เดินแบบชัวไปเป็น success coach แต่ฉันเอาสิ่งที่อาจารย์ปู่สอนไปทำและลงมือทำเสมอใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ในหนังสือชับประกาศตัวแล้วค่ะว่าชับสำเร็จในหลายความฝันเพียงหนังสือเล่มนี้นะคะชับใช้เงินเรียนเป็นล้านล้านนะคะ ก็คือตัวเลข7หลักบอกได้เลยชับ ทำไมชับเขียนหนังสือเล่มนี้เพราะหนึ่งชับทำฝันที่สำคัญมากสำเร็จคือค้นพบโมเดลในการรักษาโรคซึมเศร้าชับเปิดเผยโมเดลนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้จะเป็นคู่มือของโค้ชนักบำบัด อันที่สองความฝันที่สองคืออยู่ๆวันหนึ่งเหมือนฟ้าประทานอะ intuition นึกออกใช่ไหมคะ ว่าฉันก็ทำ heal case ไปแล้วฉันก็บอกปีนึงฉันช่วยได้100แต่วันนี้ประเทศไทยจะเป็นล้านแล้วมั้งเข้าใจใช่ไหมคะฉันบอกมันไม่ใช่หนทางอะคือเรา heal ไป heal มันก็ออกมาเต็มไปหมดแล้วแบบอยู่ๆเราก็คิดถึงคำคำหนึ่งว่า prevention is better than cure การป้องกันดีกว่าการบำบัดรักษา และมันเหมือนยูเรคาคือว่าความสุขและความซึมเศร้าเป็นสองด้านของเหรียญเพราะฉะนั้นต้องสอนวิชาความสุขฉันตัดสินใจอย่างนั้นเลยนะเพราะฉันก็เคยป่วยมาแล้วก็มีความทุกข์ต่อสู้ร่างกายจิตใจฉันก็เลยถอดรหัสตัวเองแล้วก็เดินทางเรียนรู้และเก็บรหัสแล้วก็จากการโค้ชอะไรหมดออกมาเป็น นิสัยความสุข หน้าปกนี่เขียนไว้ชัดเลยค่ะมือนี้เป็นสัญลักษณ์ถ้าใครรู้จักชาร์ปสโลแกนของเรียนใต้ต้นไม้คือโลกงดงามด้วยความรักค่ะ ความรักเป็นปาฏิหาริย์ของชีวิตจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่มีความสุขถามตัวเองค่ะ ว่ามีอะไรที่ปิดกั้นหัวใจของเราไว้ เมื่อไหร่ก็ตามนะเมื่อไหร่หัวใจของท่านเปิดออกมาแล้วท่านให้อภัยทุกผู้คนฉันจะพูดกับเคสซึมเศร้าเสมอคำแรกๆฉันจะพูดเลยว่า ให้อภัยทุกผู้คนทุกเรื่องราวรวมถึงให้อภัยตัวเองนับหนึ่งใหม่ นะคะเพราะฉะนั้นในนี้เขียนไว้ชัดว่า9นิสัยความสุขที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปตลอดกาลและก็ความฝันชัดไปถึงไหนแล้วคะหนังสือเล่มนี้ชัดเขียนไว้เพื่อที่จะช่วยทั้งโลกนะคะไม่ใช่เพราะว่าชัดว่าความทุกข์มันเป็นของมนุษยชาติมันไม่ใช่ของคนไทยเท่านั้นเพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นก้าวแรกเป็นอาจารย์เปิ้ลต้องภาคภูมิใจนะคะเพราะว่าถ้าใครเปิดหนังสือนะคะใครดูหน้า168นะคะหน้า
167ค่ะ
167นั่น ค่ะจะมีรูปนะคะเพราะว่าชับผูกพันกับที่นี่มาก แล้วการที่ชับทำทุกฝันเป็นจริงฝันที่สองคือฝันโรงเรียนตั้งโรงเรียนใต้ต้นไม้ โรงเรียนใต้ต้นไม้เติบโตมาคู่กับ การเรียนที่นี่ค่ะเพราะฉะนั้นหน้านี้เลยค่ะ รูปวาดแล้ว
167ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ฉันบอกได้เลยมีจิตวิญญาณมากเพราะหนังสือ 80% วาดโดยนักเรียนโรงเรียนใต้ต้นไม้ค่ะ แล้วคนที่วาดคนที่แก่ที่สุดอายุ 66 ปีได้พบความฝันของตัวเองในวัย 66 แล้ววาดรูปสวยมากค่ะแล้วเรามีรูปนี้ด้วยค่ะเพราะว่าฉันผูกพันกับที่นี่ นะรูปของชาร์ปกับอาจารย์เปิ้ลค่ะ
เย้
เพราะฉะนั้นดิฉันทำ branding ให้สถาบันดิฉันพูดไว้หลายที่เราต้องให้เครดิตนะเพราะฉันบอกเลยว่าฉันตัดสินใจวิ่งเพราะวิ่งฮาล์ฟมาราธอนเพราะที่นี่นะคะ
ใช่
เพราะว่าอาจารย์เปิ้ลบอกชาว่าอยู่ต้องมี DOP ชาก็บอกโรงเรียนใต้ต้นไม้เนี่ย DOP วันนั้น น่าจะตั้งเหมือนใต้ต้นไม้ 3-4 เดือนเองนะคะ ก็มาเรียนที่นี่แล้ว อาจารย์เปิ้ลก็บอกงั้นอยู่ก็ตั้งเลย DOP โรงเรียนใต้ต้นไม้เอาก็เอาเพราะว่าเรารักงานนี้ ใช่ไหมคะ และอาจารย์เปิ้ลก็พลักเราคำหนึ่งว่า คุณต้องมีไอเนี่ย minor DOP ถูกไหม เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นคือสุขภาพวันรุ่งขึ้นนะฉันนึกในใจ กูวิ่งหาเลยมึง 21 กิโลเข้าใจปะแล้ววิธีอะไรว่า วิธีที่ดีที่สุดขึ้น Facebook เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณต้องการทำอะไรประกาศสาธารณะค่ะ มันจะเป็นการที่ทำให้เราไม่ถอยหลังกลับ แล้ววันนี้ชักประกาศสาธารณะมานานนะว่าชักจะไปเบอร์ลินมาราธอนนะคะ เพราะว่าชักเห็นคนป่วยมากมายชักบอกได้เลยว่าต้องกล้าฝันใหญ่ค่ะ ถูกไหมคะ อาจารย์ปู่ตบมือให้ท่านค่ะ และสถาบันนโปเลียนฮิลล์ค่ะ เอาวิดีโอนี้ไปลงโฆษณาได้เลย เพราะว่าเราต้องกล้าฝันใหญ่ ถ้าไม่มีความฝันไปเบอร์ลินมาราธอนชักไม่จบฮาล์ฟมาราธอนเมื่อเดือนธันวานะ เพราะความฝันนะมันเป็น burning desire ฉันจะต้องวิ่งให้ได้ เชื่อไหมว่าชักเจ็บหัวเข่าอยู่หลาย week มากเลยนะ ตอนประมาณเดือนสิงหาอะไร นานมากจนแบบในใจว่าเฮ้ยเราจะวิ่งมาราธอนจบไหม แต่เชื่อไหมว่าทันทีนะคะที่เชียงใหม่มาราธอนเปิดรับสมัครวันแรกชักสมัครเลยวันนั้น แล้วชักบอกกับตัวเองว่ายังไงฉันต้องวิ่งให้จบ ตอนนั้นเข่าก็ยังมีปัญหาแล้วชักก็ไปฝังเข็มไปทำอะไรทุกอย่างฉันต้องวิ่งให้ได้ แล้วแบบชักต่อสู้มากเลยนะหนังสือจะเล่าเรื่องราวการต่อสู้ชักไม่ได้วิ่งแบบฉลุยนะกิโล18มีปัญหาแล้วขาข้างซ้ายยกแทบไม่ไหว นึกออกปะแต่ว่าแบบใจที่มันไม่ยอมแพ้อะแล้วก็วิ่งประคองไป5กิโลแล้วสุดท้ายชักบอกได้เลยความลับบางอย่างคือช่วงหลังชักทำงานได้ง่ายขึ้นเยอะเลย คือชักเรียนมากมาย เพราะฉะนั้นหนึ่งในวิชาความสุขของเรียนใต้ต้นไม้คือ humble and learn นะคะแล้วก็เรียน อ่อนน้อมและเรียนรู้เสมอเรียนรัดจากคนสำเร็จ เพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้ 400 กว่าบาท คุ้มมากๆสำหรับการย่อ1ล้านกว่าบาท และการเปลี่ยนผ่านชีวิตผู้คนในหลายองศา พูดจริงๆ เปลี่ยนผ่านชีวิตผู้คนในหลายองศามาก เพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็คือฉันอยากจะบอกว่าสมัยก่อนฉันก็ทำงานโดยไม่ได้ขอตัวช่วย วันนี้อาจารย์ไมเคิลโบดักนะคะบอกชัดเลยว่าตอนที่เราเข้า hall กันนี้ชับร้องไห้เลยนะบอกว่าพวกเราทุกคนจริงๆวันนี้เราถูกเลือกแล้ว ที่ให้ทำหน้าที่นี้ในการช่วย transform life นะคะ แล้ววันนี้ถ้าโค้ชระดับโลกเนี่ยก่อนที่จะโค้ชนะคะ นั่นคือข้อมูลของอาจารย์ไมเคิลโบดักเราจะร้องขอ Universe Intelligence ก่อน ซึ่งอาจารย์ปู่ใช้คำว่า Infinite Intelligence เมื่อก่อนชาก็ไม่เข้าใจ แล้วสุดท้ายชาเป็นคนที่ต้อง proof เรียนและ action เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในนี้คือเป็นสิ่งที่ action และ proof แล้วจริงๆนะเพราะฉะนั้นชับก็เริ่มร้องขอ Universe Intelligence แล้วมัน Amazing มากเดี๋ยวชับเล่าแบบสั้นๆเลยนะ มีเคสหนึ่งนอนไม่หลับ 5 ปี น่าสงสารไหมเป็นบุคลากรทางการแพทย์นะ นอนไม่หลับ 5 ปีต้องใช้ยา แล้วชับก็ขอ Universe Intelligence Message ออกมาว่าอะไรปะศรัทธาแล้วไปให้สุดทาง แต่แน่นอนชับก็ทำหน้าที่โค้ชและชับก็เรียนโค้ชอิคิไกด้วย อิคิไกคือเหตุผลที่ทำให้เราตื่นขึ้นอย่างเบิกบาน เพราะเรารู้ว่าเราได้ทำสิ่งที่รักและมีคุณค่าต่อผู้คน สเกลของคนอาจจะไม่ได้ใหญ่มาก แต่เรารู้ว่าไม่มีคนได้ประโยชน์จากงานที่ฉันทำนึกออกใช่ไหมคะอันนี้สำคัญมากๆเลยเป็นงานที่ชับรักมาก แล้วก็ชับทำสำเร็จเพราะอะไรปะคะชับก็โค้ชเพราะว่าชับค้นพบโมเดลของการโค้ชและชับรู้มันมีpattern ของมันอยู่นะและชับเขียนเปิดเผยไว้เป็นมรดกให้กับประเทศไทยและโลกใบนี้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยผู้หญิงคนนี้หลังจากที่เราโค้ชเสร็จนะ เขาก็บอกว่าเขาก็ทำตามโค้ชแล้วมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่เขาจำคำที่ Universe Intelligence บอกไม่เคยลืมศรัทธาและไปให้สุดทางและภายใน 30 วันตบมือให้ชับหน่อยก็หายค่ะ เขาเคยรู้เขาไม่ใช้ยานอนหลับแล้วนะแล้วมีเคสไบโพล่าที่เราเปิดอยู่ข้างหลังนะคะ ซึ่งแบบ 8 ปีแล้วสิ้นหวังแล้ว นะคะแล้วก็เราก็ทำงานอยู่ประมาณ 4 สัปดาห์ คือเขายังคงใช้ยาอยู่แต่ว่าเขาจิตวิญญาณเขาเปลี่ยนเขามีความเชื่อเขามีความสุขเขามีความหวัง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรากของพวกโรคซึมเศร้ามันมาจากใจและวิถีที่เราคิด ในหนังสือเล่มนี้เปิดรหัสที่ชับเพิ่งพบชับยังมีความรู้สึกว่าถ้าฉันรู้เรื่องเหล่านี้นะตั้งแต่คำเนี้ยค่ะ whatever the mind can conceive and believe เนี่ยวันนี้ฉันไปถึงไหนเราก็ไม่รู้นึกออกปะเพราะว่าเราเพิ่งมารู้ตอนอายุ 50 กว่า แต่ก็ยังไม่สายนะคะ และอีกอันหนึ่งก็คือความลับของชีวิตคือการรักตัวเอง พวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่เราอาจจะคิดว่าเรารักตัวเอง เมื่อก่อนฉันก็คิดว่าเรารักตัวเองทำไมฉันต้องเรียนวะ แต่พอ ชับตอบได้เลยอาจารย์ยายลุยเฮกับอาจารย์ปู่นโปเลียนฮิลเนี่ยเป็นประทีปแห่งปัญญาของเรียนใต้ต้นไม้ เพราะฉะนั้นพอเราอ่อนน้อมให้เราเรียนรู้ชับรักษาเคสซึมเศร้าสำเร็จเพราะการรักตัวเองด้วย นึกออกใช่ไหมคะเราเยียวยาเขาด้วยการรักตัวเองเพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้เนี่ยชับ summary อะไรที่ชับใช้จริง ๆ เลยในการที่รักตัวเอง และมี Amazing ชับแถมให้อีกนิดนึง มี ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ มาจากเมืองจีนเรียนทางด้านการแพทย์มา แต่ว่าหม่นหมองมากๆ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าอะไรปะชับเจอน้องเขา แล้วชับไม่มีเวลาโค้ชชับตอนนั้นชับกำลังร่างเนี่ยกำลังเขียนยังไม่เสร็จชับส่งบทที่3ให้อ่าน ส่งบทที่5เอยบทที่5บทที่3เกี่ยวกับการวิ่งค่ะการวิ่งมันไม่ใช่แค่การวิ่ง การวิ่งคือการทำงานกับ energy กับ emotion ซึ่งเป็นเคล็ดลับของโค้ชระดับโลก เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามี emotion ดีโทนี่โรบินบอกเลยว่า emotion is quality of life นึกออกใช่ไหมคะ คือเพราะคนที่อารมณ์ดีอะไรจะเกิดขึ้น เราจะคิดอ่านดี เราจะมีปัญญา เราจะทำสิ่งที่เกิดผลลัพธ์ที่ดี เพราะฉะนั้นทำไมโรงเรียนใต้ต้นไม้ถึง transform life แบบ amazing มาก เพราะเราทำงานกับ keyword ของโลกค่ะ ทำงานกับ emotion ทำงานกับ energy แล้วเราก็ทำงานกับ self love และ self esteem นะคะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนใต้ต้นไม้เป็นโรงเรียนเล็ก ๆ แต่ใช้ศาสตร์ระดับโลกค่ะ ชับพูดเสมอแล้วตอนจบชับพูดเชื่อไหมว่าชับเขียนบทสุดท้ายแล้วชับร้องไห้เลยนะ คือมันจบแบบจบเข้าใจปะ คิดไม่ถึงเลยว่าฉันเขียนหนังสือได้400หน้ามีรูปด้วยนะคะพอเขียนบทสุดท้ายแต่จริงฉันร้องไห้จริงๆเลยนะฉันบอกว่าโรงเรียนใต้ไม้เป็นโรงเรียนเล็กๆแต่มีฝันใหญ่ฝันที่จะเห็นผู้คนมีชีวิตที่เปี่ยมสุขทรงพลังได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักและได้เป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสรรค์โลกงดงามเพราะฉะนั้นบอกได้เลยค่ะหนังสือเล่มนี้เนี่ยฉันไปพูดที่ไหนนะขายดิบขายดีมากมีน้องคนหนึ่งบอกว่าไอ้พี่ชาขนหนังสือไปขาย เราไม่ได้ขนของไปขายเรากำลังนำสิ่งที่ดีที่สุดไปเปลี่ยนผ่านชีวิตผู้คนทำไมชับถึงรับงานต่างๆชับไปเพื่ออะไรครับไปเพื่อส่งสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาเหล่านั้นเพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสวันนี้ค่ะท่านต้องถือหนังสือเล่มนี้กลับบ้าน เพราะว่ามันเป็นบาง มีรองประธานสภาอุตสาหกรรมสุราษฎร์บอกอะไรบ้างหนังสือเล่มนี้ต้องมีทุกห้องสมุดมีทุกบ้าน นะแล้วบางคนบอกว่าเป็นหนังสือแห่งทศวรรษเพราะว่าท้ายบทเป็นโคชชิ่งหมดเลยเหมือนมีพี่ชาบอยู่ที่บ้านด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราจะให้ รูปเรา